ช่องวันบันเทิงมี YouTube แล้วนะครับ เข้าไปกดดูกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วย
คู่นี้คุณขาต้องยกให้เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารแห่งปีเหมือนกันนะ
ฮะ ก็ อาจจะใช่เพราะว่าก็เลื่อนมาเรื่อยๆอ่ะ
พี่จ๊ะจ๋า พริมรตาคุณผู้ชมขาคือต้องบอกว่าตั้งแต่
ฮะ
moment ที่แบบว่าทุกวันนี้ก็ยังทำงานอย่างเงี้ยนะทำเยอะอยู่ตลอดแต่ว่าหลายคนจำได้เป็น
<laughs>
moment ที่ถูกพี่จิ๊บวสุเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยที่ยอดเขาที่ทิเบตไปเนี่ยแล้วก็ขอแต่งงานกันไปเลิกแต่งงานตอนนั้นก็ออกมาแล้วแล้วก็เลื่อนออกไปถึง3ครั้งด้วยกันมาดูครั้ง่แรกก่อนเมื่อไหร่ครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปลายปี
ใช
62 แล้วนะคะเลื่อนตอนนั้นเพราะอะไรเพราะทั้งคู่เนี่ยเขาเคลียร์งานไม่ทันพี่จิ๊บเนี่ยมีทั้งคอนเสิร์ตส่วนพี่จ๊ะจ๋าก็ติดถ่ายละครพอครั้งที่2ปั๊บวางแผนว่าจะแต่งต้นปี
อืม
63 ติดโควิด -19 อีกตอน่นั้นจัดไม่ได้จริงๆ
ใช ใช่ครับแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยคือครั้งล่าสุดเพราะว่าเขาเลื่อนมาเป็นปลายปี
ค่ะ
63ก็คือช่วงนี้แหละ
ค่ะ
นะและนี่คือเดือนสุดท้ายแล้วแล้วก็มีการกลับมาของโควิด -19 อีกระลอกหนึ่งนะครับทำให้ต้องเลื่อนออกไปอีกทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาวางแผนจองโรงแรมทำการ์ดเรียบร้อยหมดแล้วจ่ายตังค์แล้วด้วย
พร้อมแล้วอะ
มันก็ต้องเลื่อนออกไปอีกก็เป็นการที่ต้องสูญเสียเงินนะฮะโอ้โหเรียกว่าจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะ6หลักเลยคุณ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าคุณจ๊ะจ๋าเองเนี่ยนะฮะกับคุณจิ๊บเองเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะว่าปีหน้าเนี่ยมันชัวร์แหละเพราะว่าจริงๆแล้วที่เลื่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรฝั่งของพี่จิ๊บเองเนี่ยเขามีแขกผู้ใหญ่เยอะ
ค่ะ
แล้วแขกผู้ใหญ่ที่อยากจะมาร่วมงานเนี่ยถ้าเกิดยังมีโควิดที่มันระบาดอยู่เนี่ยมาแล้วมาตรการต่างๆใช่เพราะว่าผู้สูงอายุอาจจะเยอะด้วยแล้วก็มีความเสี่ยงต่อโควิด
ไม่ปลอดภัยเนาะ
-19 นะครับ
ค่ะ
เจอแบบนี้หลายๆคนก็เลยมองว่าเฮ้ยนี่มันโรคเลื่อนหรือเปล่า <laughs> โรคเลื่อนหรือเปล่าเลื่อนมาเรื่อยๆล่าสุดคุณจ๊ะจ๋าครับออกมาประกาศชัดๆแล้วว่าปีหน้า 64 ครับเธอจะไม่รอเก้ออีกแล้วไม่ว่ายังไงเธอก็จะแต่งงานเอาไปฟังกันครับ
ต้องขออนุญาตแจ้งว่าปี 64 ไม่เลื่อนแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนบอกว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยมีแบบออร่าออร่าออร่าจนรออ้าแล้วเนี่ยออร่าจนรออ้าแล้วเนี่ย เนี่ยขำดังมากเลย
ปีหน้าก็ไม่ต้องรอแล้ว
เป็นรอดอแทนไงจิ๊บรอดอไง เลิกของเราเนี่ยไม่ได้ fix มาแต่แรก คือเป็นฤกษ์ที่สะดวก แต่ทีนี้ในความสะดวกของเราเนี่ยค่ะ พี่จิ๊บเนี่ย hot มากเลยนะคะ งานเขาเยอะมาก ตอนเช้าถ่ายละคร ตอนเย็นมาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องไปกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โหวันนี้พี่ฟินมากบอกอ้าวอยู่พี่อยู่กับจ๋าพี่ไม่ฟินหรอ พี่ไม่ฟินหรอ ค่ะ
ต้องเปลี่ยนวันที่ใหม่หมด
เปลี่ยนหมดเลยค่ะ ยกเว้นเจ้าบ่าวไม่เปลี่ยนค่ะ
โอ้ย
คุณขานี่คือคุณแม่ดิฉันเองค่ะเวลาให้
คุณก็รออ้าเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อตกใจ
หมายถึงว่าวิธีการให้สัมภาษณ์พี่จ๊ะจ๋าเป็นคนตลกมากนะเป็นคน
เออ เป็นคน entertain
entertain เป็นคนตลกแล้วขนาดคุณเอาจริงถ้าเป็นเจ้าสาวคนอื่นอะบางทีใจอาจจะแป้วไปแล้วอะ
ใช่ว่าเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆ
เฮ้ย 3 รอบแล้วอะเอ๊ะหรือมันเป็นเลิกไม่ดีหรือมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พี่จ๊ะจ๋าก็คือมองโลกในแง่ดีโอ๊ยตอนนี้ออร่ามาจนรออ้าแล้วค่ะ
เฮ้ยแต่เขาเป็นการให้สัมภาษณ์ที่มันสมจริงมากนะเพราะว่าเวลาคนที่จะแบบแต่งงานเนี่ยเขาก็จะบอกเฮ้ยมีออร่าขึ้นมาเลยมีน้ำมีน่วล3ครั้งรออ้ากันแล้วล่ะ
น่ารัก ใช <laughs> เนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวก็ confirm แล้วว่ายังไงก็แล้วแต่ปี 64 ได้แต่งแน่ๆนะจ๊ะ แล้วก็เขาเนี่ยวางไว้ว่าน่าจะประมาณกลางปี
ใช่
64 แต่ว่าวันที่หรือว่าฤกษ์เนี่ยยังไม่ได้ออกเป็นที่แน่ชัดนะคะ พี่จ๊ะจ๋าบอกว่าเป็นฤกษ์สะดวกนั่นแหละ
แล้วเขาก็เปลี่ยนทั้งหมดทั้งโรงแรมทั้งการ์ดเพราะว่าวันทงวันที่นะ
ค่ะ
ก็ต้องทำใหม่หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่เราทราบมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบแล้วกันว่าวันที่ไหนแล้วก็โรงแรมสถานที่จัดที่ไหนนะครับยังไงก็แสดงความยินดีล่วงหน้าอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
ใช่ จ้า